เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ไทยประกันชีวิต เชื่อ
การสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลค่ะ การสร้างการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงคะ ในโลกเรามนุษย์เราใช่ไหมคะ จะต้องมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เราไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ เราไม่สามารถจะใช้ชีวิตดำรงอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ ดังนั้นการที่เราจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข เราจะต้องรู้จักรู้จักการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลที่ดี การสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลมีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้บุคคลเกิดความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นการเรียนรู้วิธีการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลให้ประสบความสำเร็จก็จะส่งเสริมให้บุคคลเหล่านั้นสามารถทราบว่าควรปฏิบัติอย่างไร แต่ทั้งนี้ต้องนำวิธีการต่างๆไปวิเคราะห์กับตนเองด้วย ว่าตนเองมีลักษณะอย่างไร ควรใช้วิธีการใดบ้างจึงจะเหมาะสมเพื่อให้ปฏิบัติได้อย่างสำเร็จ นี่ก็คือความสำคัญนะคะ ที่ทำไมเราจะต้องสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล ต่อไปนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใสกับบุคคลอื่นอยู่เสมอ เพราะธรรมชาติของมนุษย์มีความคล้ายคลึงกัน คือถ้าแสดงการยิ้มให้บุคคลอื่นก็หมายความว่ายินดีที่ได้พบและแสดงให้เห็นถึงความมีมิตรภาพกับบุคคลอื่นๆ แค่เรายิ้มใช่ไหมคะ ทุกคนที่หันมาก็จะรู้นะว่าเราเนี่ยยินดีที่ได้พบกับเขาหรือมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาเช่นเดียวกันค่ะ เคล็ดลับที่สอง ไม่ควรแสดงพฤติกรรมใดๆที่ทำให้บุคคลอื่นรู้สึกอับอาย การที่ทำให้บุคคลอื่นรู้สึกเสียหน้า จะนำไปสู่ความรู้สึกโมโห เกลียดชัง แก่บุคคลที่ทำให้เขารู้สึกอับอายได้ การหัวเราะเยาะเพื่อน หรือการที่ทำให้เพื่อนอายในที่สาธารณชนนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำอย่างยิ่ง ยิ่งเราทำให้คนอื่นอายต่อหน้าคนอื่น คนที่ได้รับสิ่งที่เขาที่เราทำก็จะทำให้รู้สึกว่าเขาเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน ไม่มีใครอยากอายใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไม่ควรจะทำแบบนั้นกับใคร เคล็ดลับที่สาม ให้ความสนใจกับบุคคลอื่นในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสนใจที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกคน ที่สำคัญคือ เมื่อต้องตัดสินใจอะไรที่สำคัญมาก ควรรับฟังบุคคลอื่นๆด้วย เพราะการตัดสินใจเพียงคนเดียว อาจจะมีผลกระทบต่อบุคคลอื่นได้ การที่เราสนใจหรือความสนใจหรือฟังความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ย มันก็จะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และก็ทำให้เห็นผลกระทบข้อดีข้อเสียต่างๆ ที่บางครั้งเราไม่มอง เรามองไม่เห็นได้เพียงแค่เราคนเดียว เคล็ดลับที่สี่ รู้จักให้คำชมเชย ความชื่นชม กับบุคคลที่ทำงานในหน้าที่ประสบความสำเร็จ เพราะบุคคลที่ได้รับความชมเชย จะนำไปสู่การยกระดับการยอมรับตนเอง ตลอดจนความมีเกียรติยศในชีวิตมากขึ้น ใครๆก็ชอบการที่ถูกชมใช่ไหมคะ เมื่อชมแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าประทับใจและก็มั่นใจ การแต่งตัวก็เช่นกัน ถ้าเราแต่งตัวมาแบบนี้ แต่งตัวสไตล์ใหม่ๆ และมีคนชมเราว่าสวยจังเลย ดีจังเลย เราก็จะมั่นใจที่จะทำพฤติกรรมนั้นต่อไป แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ถูกชมหรือไม่ได้มีการไม่ได้มีคำชมขึ้นมา เราก็จะไม่มั่นใจในส่วนนั้นไป ดังนั้นคำชมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนอื่นเนี่ยยอมรับตนเองได้ดีขึ้นนะคะ เคล็ดลับที่ห้า ไม่วิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่น เพราะจะนำไปสู่ความรู้สึกที่ไม่ดี และขัดแย้งกับบุคคลอื่นได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามีความจำเป็นที่ต้องจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ ก็จะต้องกระทำให้เกิดผลลัพธ์ในทางบวก โดยมีความสุภาพนุ่มนวล จึงจะทำให้ผู้ที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ มีความรู้สึกที่ดี เหมือนตัวอย่างที่คุณครูยกไปสักครู่นี้นะคะ อย่างการแต่งตัว ถ้าเขารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าการแต่งตัวนี้ไม่เหมาะกับเขา ลองใช้คำพูดที่เป็นเชิงบวก ไม่ใช่ว่า เธอแต่งตัวแบบนี้ไม่สวยเลย ขาใหญ่จังเลย ขาใหญ่แบบนี้ใส่กระโปรงสั้นไม่สวยเลย อันนี้เป็นคำพูดที่ในเชิงลบ ถ้าเราลองปรับวิธีการพูดเป็น ลองใส่กางเกงขายาวดูไหม เออ เธอจะได้ดูขาสวย เธอจะได้ดูขายาว ลองปรับเปลี่ยนใส่รองเท้าแบบนี้ดูสิ อาจจะเดินง่ายหรือสะดวกกว่าและดูเหมาะเข้ากับเธอ การพูดแค่ปรับเปลี่ยนการพูดความรู้สึกมันก็แตกต่างกันแล้วค่ะ เคล็ดลับที่หก ระมัดระวังเรื่องการใช้ภาษา เพราะแต่ละบุคคลมีวัย การศึกษา ความรู้ และอาชีพที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาเรื่องการสื่อสารระหว่างบุคคลอยู่เสมอ ดังนั้นจึงควรใช้ภาษาที่มีความเหมาะสมแต่ละบุคคล ระดับภาษาก็มีความจำเป็น ภาษาที่เราพูดกับเพื่อน ภาษาที่เราพูดกับผู้ใหญ่ หรือคำแสลงต่างๆ ถ้าพูดไม่ถูกที่มันก็ไม่เหมาะสม ดังนั้นต้องดูสถานการณ์และก็บุคคลที่เราพูดด้วยนะคะ เคล็ดลับที่เจ็ด พิจารณาของความรู้สึกนึกคิดของบุคคลอื่นอย่างละเอียด และถามตนเองว่าถ้าเป็นตัวเราจะแสดงพฤติกรรมอย่างไรจึงจะเหมาะสม ซึ่งการกระทำเช่นนี้จะช่วยให้เข้าใจความรู้สึกบุคคลอื่นได้ดี และถูกต้องมากขึ้น ทำให้สัมพันธภาพระหว่างบุคคลยังคงอยู่ ถ้าเราเอาใจเขามาใส่ใจเรา เราก็จะเข้าใจหัวอกของคนที่เราคุยอยู่ด้วย หรือบุคคลที่เรามีความสัมพันธ์อยู่ด้วย ถ้าเราไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรา พูดอะไรสิ่งที่ไม่คิด หรือทำอะไรที่ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเพิ่มขึ้น สัมพันธภาพนั้นก็อาจจะพังทลายลงไป เคล็ดลับที่แปด หลีกเลี่ยงการออกคำสั่งโดยไม่จำเป็น เพราะบุคคลทั่วไปมักจะรู้สึกว่าการออกคำสั่งเป็นการแสดงอำนาจ ทำให้ผู้รับคำสั่งรู้สึกไม่อยากปฏิบัติตาม ดังนั้นควรใช้คำที่เป็นการขอร้องให้ปฏิบัติมากกว่าการออกคำสั่ง ซึ่งจะได้ผลดีกว่า เช่น การที่เราจะให้เพื่อนหยิบของให้เรา แล้วก็เธอหยิบของอันนี้ให้เราหน่อยสิ กับคำที่ว่า วานเธอหยิบของชิ้นนั้นให้เราหน่อยนะ คำพูดกับน้ำเสียงแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นการขอร้องกับคำสั่งเนี่ยแตกต่างกัน ถ้าเด็กๆเป็นคนที่ถูกได้รับคำสั่งก็คงไม่อยากทำให้ใช่ไหมคะ เคล็ดลับที่เก้า ควบคุมอารมณ์ตนเองให้ได้ โดยทั่วไปมีบุคคลจำนวนมากปลดปล่อยอารมณ์และความรู้สึกออกมาโดยการบ่นอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดมักจะรู้สึกรำคาญ ซึ่งในที่สุดก็จะทำให้รู้สึกไม่อยากคบหา หรือทำงานร่วมกัน การที่เราบ่นหรือว่าการที่เราระเบิดอารมณ์ออกมาในหลายๆครั้ง โดยไม่ได้นึกถึงคนรอบข้างเนี่ยค่ะ มันส่งผลให้เกิดผลเสียมากกว่าจะเกิดผลดี การที่เราอารมณ์เป็นที่ตั้ง บางครั้งเราขาดสติในการพูด หรือการแสดงพฤติกรรมใดๆออกไป มันก็จะส่งผลให้เด็กๆเนี่ยดูไม่เหมาะ ดูไม่น่ารักในบางครั้ง ดังนั้นก่อนที่เราจะพูดหรืออะไรควรคิด แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตนเองให้ดี ให้ตัวเองรู้ว่าตอนนี้ฉันโกรธ ฉันโมโห ฉันเป็นยังไง และเก็บไว้ เก็บไว้และไม่แสดงออก เพื่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลจะไม่ได้เสียไป สุดท้ายค่ะ เคล็ดลับที่สิบ การใช้อารมณ์ขัน จะส่งผลให้บรรยากาศอยู่ร่วมกันอย่างสนุกสนาน และลดความรู้สึกเครียดลงไปได้โดยปริยาย ทั้งนี้ต้องระมัดระวังเรื่องกาลเทศะ เพื่อให้พฤติกรรมการใช้อารมณ์ขันนั้นมีความเหมาะสมและมีพฤ-มีประสิทธิภาพ การที่เรามีอารมณ์ขันเนี่ยก็ต้องดูวัยดูบุคคลที่เราพูดด้วย หรือมุกนั้นอารมณ์ขันนั้นเหมาะกันหรือเปล่า หรือบางทีสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับการที่เราจะมาใช้อารมณ์ขัน หรือการที่ในสถานการณ์ที่ต้องการความน่าเชื่อถืออารมณ์ขันก็ไม่เหมาะนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ทราบนะคะ เคล็ดลับ สิบ เคล็ดลับในการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ให้เด็กๆนะคะ เช็คชื่อใต้โพสต์เช่นเดิม คุณครูที่เป็นคุณครูในตารางเรียนของเด็กๆเนี่ยจะเป็นคนมาเช็คชื่อให้เด็กๆนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ